สวัสดีครับนะฮะมาต่อกันเลยนะฮะสำหรับใครที่ดู Vios มาก็มาต่อคลิปของ ฮอนด้า Jazz กันนะฮะสำหรับใครที่มาใหม่ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถบ้านรถสวย สี่ จี นะครับรถบ้านมือสองนะครับ ได้ไหมใช่ไหมรถบ้านมือสองผมพูดถูกแล้ว อ่า ต้องบอกว่ารถสวยนี่ชอบรถบ้านๆมือสอง กดติดตามเลยนะรถสวยสมบูรณ์เฟิร์มนะ <laughs> โคตรโม้เลย อ้าวนะคันนี้ก็ต้องบอกว่า อ่าเป็นรถที่ ใครที่รอ ฮอนด้า Jazz เนี่ย พี่ผมการันตีเลย รถสวย สี่ จี คันนี้ต้องไปไวมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าวันเดียวจะจบหรือเปล่านะแต่คงไม่ไม่นานเกินรอนะ เต็มที่ผมให้สามวันอะ แต่คันนี้โห ป้ายไม่เกี่ยวนะป้ายไม่เกี่ยวเดี๋ยวพี่หนุ่ยเปลี่ยนนะเออต้องบอกว่าพี่หนุ่ยมาปล่อยโอ้โห ไม่อารมณ์มันแบบอือหือไม่อยากโม้เลย <laughs> โคตรโม้เลยคนรีวิวเนี่ยนะเอ้านะไม่เข้าไม่เสียเวลากัน นะคันนี้เป็น ฮอนด้า Jazz หนึ่งจุดห้า เอส วี เครื่อง วีเทค นะฮะ ให้นะครับเป็นรุ่น ท็อปสุดเลยนะตัว Minor Change นะครับปีสองพันแปด นะฮะรถสวยประวัติดีนะน็อตก็ไม่เคยแกะโอ้โห เครื่องยนต์ช่วงล่างดีมากๆนะยางใหม่สี่เส้นนะครับในราคา อือหือซื้อกันสดเลยพี่เอ้ย ในราคา สองแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ โอ้โห จัดได้เต็มมีดาวนะฮะค้างวันอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เอ้ย เดี๋ยว ห้าพันหกร้อยสิบแปด บาทหลังไปชนไอ้กระจกตัวนี้ ห้าพันหกร้อยสิบแปด บาท รถสวยมากนะฮะ นี่มาดู บอกว่าพี่หนุ่ยเขาดูแลดีนะฮะพี่หนุ่ยนี่ เอฟ ซี เลยนำมาปล่อยให้สองคันเป็น ฮอนด้า Jazz กับนู่น Isuzu นะสีดำ จัด Vios ไปหนึ่งคันโอ้ยขอบพระคุณครับนะครับ สุดยอด เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยฮะ อืมใครได้ไปผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ก็คันนี้นะครับเอ่อเป็นเครื่องยนต์ วีเทค เนาะ แม็กสิบห้ายางใหม่สี่เส้นนะครับพี่หนุ่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะฮะ คือพี่ซื้อไปพี่ ไม่ต้องไปลงล้อแล้วคันนี้ล้อสวยแล้วนะ อ่า ยางดันหลบด้วยนะยางใหม่ด้วย ใช้ไปเหอะพี่เอ้ยอีกสามหมื่นห้าสี่หมื่นโลนู่น นะ ล้อแม็กก็แม็กสวย นะ นี่ อ่า ลิ้นหน้าเคปล่าด้วยนี่ ครบนะ Airbag เอ บี เอส ครบนะ เครื่องยนต์ วีเทค นะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะ มี Paddle Shift กระจกนะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะ กระจกพับไฟฟ้านะฮะ ลงตัวนะครับ โอ้ย หล่อๆ ชิวๆ นะ นี่ ประมาณนี้นะฮะ อ่า ก็ มาดูข้างในกันนะครับ ติดฟิล์มกันสาดครบนะครับ เออ ออกไปขับหล่อๆ ถ้าพี่อยากได้เพิ่มก็ไปเปลี่ยนเบาะ อย่างใคร ถ้าใครจะแต่งซิ่งนะ ลง ลง ลงเบาะ ลงท่อติดเกจอะไรอย่างเงี้ย นี่ แอร์แอร์แบ็กนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้มัน มัน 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 มันติดเนาะ เดี๋ยวผมต้องขออภัยนะ อ่า มันติด มันจะเข้าลำบากมากนะครับ เบาะผ้านะครับ เบาะผ้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะ ไฟเขาสวยนะ มัน เอ่อ เหมือนไฟลมดำลม เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันเหมือนแบบฟิล์มสีชาเขาเรียกอะไร ควันบุหรี่เหรอ ผมเรียกไม่ถูก <laughs> รถผมก็ไปทำนะ ติดฟิล์มทับอีกนะ สวยดีนะ มันดูดีอ่ะนะฮะ นี่เป็นรังผึ้งสวยนะฮะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ ก็ ป้ายไม่เกี่ยวนะครับ ป้ายไม่เกี่ยว เดี๋ยวพี่หนุ่ยมาเปลี่ยนนะครับ <laughs> รถไฟนี่ ไฟเบรกเหลือสาม สปอยเลอร์ สปอยเลอร์นะ เออ สวยสมบูรณ์นะ เปิด เปิดมา ดูน็อตเลย นี่ สวยงาม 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 นี่ เบาะแบ่งพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ หรือพับหมดเลยก็ได้ มีถาดนะ ยางนะ ถาดท้ายเข้ารูปนะ อ่า อึ๊บ ก็เปิดมามียางอะไรกุญแจอยู่ครบนะฮะ โอเคนะครับ โช้คค้ำแข็งแรงนะ ไม่ ไม่เสื่อมไม่ ถ้า ถ้าโช้คเสื่อมมันก็ค่อยๆลดลงมาอย่างเงี้ย แต่นี้แข็งแรงนะฮะ สวยดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เอาดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวถ่ายไม่ทั่วถึง เบาะผ้าเขาประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ อ่า มีพรม พรมเข้ารูปนะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องสวยงามนะ สะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องยนต์ วีเทค นะฮะ ประหยัดนะครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ แต่งซิ่งนี่พี่แรงสุดๆนะครับ เครื่อง วีเทค เนี่ย เสียงเพราะนะฮะ น็อตประมาณนี้นะฮะ อ่า นะฮะ แดดจ้าเชียว ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ผมดูจากมือถือมันไม่ค่อยชัด แต่ถ้าดูจากในคลิปน่าจะชัดอยู่ นะฮะ อ่า รถประวัติดีนะครับ เนี่ยสวยงาม เดี๋ยวผมถ่ายช้าๆ ชัดๆให้นะฮะ นะฮะ โอ้ยร้อนร้อน <laughs> ไกลห้องเครื่องนะ ร้อน เนี่ยฮะ เอาช้าๆชัดๆแดดมันได้ด้วยนะ แสงมันได้ แต่ที่ไม่ได้คือมันร้อน <laughs> ผมพยายามถ่ายช้าๆชัดๆ ถ้ามุดเข้าห้องเครื่อง ถ้ามุดเข้าเครื่องยนต์ได้ผมมุดให้แล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยสวยงามนะ เออ ใครได้ไปนี่ก็แจ่มเลยนะ ตอนนี้นะ เวลานี้คันนี้เบาสุดนะครับ ถัดมาก็เป็น วีออส นะ เนี่ยทรงสวยไหมเออ นะไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า เข้ามาข้างในนะครับ แอร์เย็น <laughs> ข้างในไม่เย็นผมก็ไม่บอกว่าเย็นนะ ผมบอกเฉยๆ <laughs> นะฮะ เอาแล้วก็แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวพี่วิเชียรทักมาละ คันนี้ต้องบอกว่ามี paddle shift นะครับ จะเป็นปุ่มกด บวกลบในเรื่องของเกียร์ เจ็ด speed นะฮะ แอร์แบ็กครบเลย โอ้โห ดูแลดีครับ ต้องบอกว่าดูแลดีมากนะฮะพี่หนุ่ย นี่ฮะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีเนี่ย จริงๆมันต้องเป็นรอยเล็บจิกนะ คือผมถ่ายมาหลายคันผมจะรู้ว่า ตรงไหนเป็นรอยไม่เป็นรอยอะโลโก้ยังสวยใหม่อยู่เลยอ่านะฮะ บางทีมันเป็นรอยเล็บรอยอะไรเงี้ยเนาะนะฮะอันนี้ดูแลดีนะครับ ถือว่าดีมากเลยด้วยซ้ำนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะ รอบเครื่องยนต์ก็นิ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะเหยียบปุ๊บมาปั๊บไปลงท่ออีกนิดนึง ทุ้มๆนุ่มๆเหมือนคันไหนอะแจ๊สคันนั้นน่ะ เนี่ยจอเอ้ยลืมผมก็ลืมแจ้งนะแจ๊ส แจ๊ส พี่พี่พี่รีดนะครับในไลน์แก R I T นะครับแต่แกพิมพ์มาให้ว่า อ๋อรอเรือสระอีดอเด็กผมอ่านถูกนะครับพี่รีดนะครับเนาะถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัย <laughs> เรื่องชื่อภาษาไทยนี่ผมมั่วตลอดนะมีปัญหาตลอดเลยไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าพี่รีดโอนเงินจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ฮอนด้า Jazz ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ รอมาดูรถพรุ่งนี้นะถ้าถูกใจเซ็นไฟแนนซ์เลยนะเครดิตดีด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ ชอบคันไหนก็จองเลยมามาดูรถไม่ถูกใจคืนเงินเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินนะครับไม่งั้นใครที่มัวแต่ดูแต่เล็งแต่เรา พลาดนะ เพราะหลายคนถ้าเคยพลาดมาเนี่ยเขาจะรู้ว่าโอ้โหเร็วจริงๆนะฮะ ไม่บังคับครับคือใครจองก่อนก็ได้ก่อนนั่นแหละตามสิทธิ์นะครับ คือผมก็เฉยๆนะแต่ว่าผมก็ รู้ว่าคันไหน จะไปเร็วคันไหนมีลูกค้าอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากให้พี่พลาดนั่นเองนะฮะ อ่ะนะฮะอย่างคันนี้เนี่ย รถพี่หนุ่ยเนี่ยสวยครับพี่สวยรถสวยสมบูรณ์ด้วย นะ เออไม่โทรมด้วยนะรถใหม่ด้วยดูดีอ่ะดูดีอ่ะนะรถตั้งแต่นี่ปีอะไรอ่ะ เออปีสองพันแปดรถสิบแปดปีอ่ะเอ้ยไม่ไม่รถสิบแปดปีรถสิบปีอย่างเงี้ยสิบเอ็ดปีเงี้ยแล้วได้สภาพอย่างเงี้ยโอ้ยพี่ ต้องเรียกว่า ต้องยกนิ้วให้อ่ะสุดยอดนะฮะโม้ได้อีกอ่ะ <laughs> ไฟกลางติดนะครับไฟนี้ติดนะฮะเอาโม้ไปถึงไหนไฟเข้าเรื่องของเราดีกว่านะฮะกระจกสมบูรณ์เนี่ยไม่มีเสียงนะฮะเท่าที่ผมฟัง เสียงไม่ไม่มีเสียงมอเตอร์เลย บางคันมันจะได้ยินเออนะแต่คันนี้ไม่ได้ยินเลย หรือว่าหูผมเอ้ยหูผมตึงก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะเอานะกระจกโอ้โหสมบูรณ์ครับลื่นปื๊ดนะอิซูซุรอหน่อยนะเก็บงานอีกแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นะสี่ประตูนะ สวยมากแต่งซิ่งด้วย ซ้ายขวา ข้างหลังจะลงได้ประมาณนี้นะครับลงได้ไม่สุดนะกระจกมันเป็น curve นะผมเรียกถูกป่ะไม่รู้ นะข้างหลังตรงนี้ก็ไม่สุดเนาะเท่ากันถ้าข้างนึงสุดแล้วค่อยว่ากัน <laughs> อ้าวใครไม่เห็นผมการันตีเลยพี่ต้องชอบ เพราะรถสวย นะสมบูรณ์นะครับ เนี่ยไฟแอร์ยังติดเลย ส่วนใหญ่รุ่นนี้ไฟแอร์จะเสียหมดตั้งแต่ City อ่ะ City แซด เอ็กซ์ อ่ะไม่ค่อยติดนะอันนี้ติดนะ เนี่ยเห็นไหม เออขนาดนั้นเชียวใช่ครับผมอันนี้ดูดิมีเงินอะไรไหมพี่หนุ่ยเนี่ย <laughs> เผื่อซุกซองไว้ตรงนี้สักสิบบาท <laughs> นะโอ้พี่ เออใครได้รถพี่หนุ่ยไปเนี่ย แจ่มเลย นะ ต้องบอกว่าเป็นรถเดิมของพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ ดูตลอดนะครับ ขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะโม้ได้อีก โอ้ยไม่ไหวแล้วร้อน <laughs> อันนี้แอร์โอ้สมบูรณ์ครับพี่เนี่ย ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะ ปุ่ม ดูดีมากนะฮะ
ก็เอารายได้ที่เพิ่มขึ้นได้เพิ่มขึ้นจากการประมูลที่บริษัทเอกชนนำส่งในแต่ละปีเนี่ย
เอฟเอ็มได้นะ วิทยุได้นะฮะ
กลับเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจทำโครงการภาครัฐต่างๆ
โอ้มามาปุ๊บมาปั๊บเนี่ยเห็นไหม นะกดมาดีใช้งานดี สมบูรณ์ เนี่ย ดูแลดีมากนะโมได้อีก โมไปถึงไหนก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ย คันนี้ต้องบอกว่าท็อปสุดนะ เออ เนี่ย เสียงก็โอ้ยแจ่มเชียว อืมแล้วแต่เด้อใครนี่เล่มคู่มือสมุดรับประกันยังอยู่ครบเนี่ย เนี่ย ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย มาดูเอง <laughs> โคตรโม้เลย ถ้าโม้เกินยังไงต้องขออภัยนะพี่นะ นะฮะผมนี่ยิ่งขี้โม้อยู่ด้วย อ่า เดี๋ยวนะ มันนี่นี่นี่เห็นละแจ๊สเห็นไหม อ่าสีไม่ถลอกเลย นะฮะ ดูดีมากนะฮะ การันตีครับ คันนี้รถ สี่ จี นะ รถ สี่ จี คือ ผมว่าต้องจบภายใน สาม วัน ใครโอนจองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะฮะ แต่ใครช้าก็พลาดรอคันใหม่ รออีกคันหนึ่งอะ <laughs> แต่คันนี้ ได้ล้อแม็กโอ้โหสมบูรณ์แต่คันนั้นผมยังไม่เห็นนะว่าเป็นยังไง แต่ถ้าพี่ได้คันนี้นะ ผมการันตีเลยพี่ไม่ผิดหวังนะ เออโม้ขนาดนั้นเลย <laughs> มาดูรถที่ถูกใจแน่ เออว่าจะมั่นใจอะไรขนาดนั้น <laughs> ผมพูดไปเรื่อยนะโม มาดูก่อนนะ จองรถไว้ โอนเงินจองได้ มาดูไม่ถูกใจเปลี่ยนคันได้นะฮะ แต่ภายในไม่ผ่านคืนเงินซื้อเงินสดรับรถได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ โอนจองพี่ไม่ต้องกลัวเงินการจองนะ ไม่ผ่านคืนเงิน การันตีคืนเงินฮะ ไม่ชอบไม่ถูกใจคืนเงินนะเพียนคืนทันทีนะฮะ อ่ะโอเคนะ สรุปเลยนะ โมเยอะละ <laughs> เดี๋ยวเราไปรีวิวแคมรี่ต่อนะ คันนี้ก็ เป็น ฮอนด้า Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง วีเทค นะ รุ่นท็อปสุดตัว Minor Change นะฮะ ปี สองพันแปด ในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะ ตกค่างวดอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบแปด บาทนะฮะ จัดไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ พี่โอนจองหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพัน ดิ ห้าพัน นะครับ วันรับรถถ้าพี่ได้เครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ย เข้าเงื่อนไขนี้เนี่ยชำระอีกแค่หมื่นเดียวนะครับ เป็นค่าจัดค่าโอนกับประกันภัยนะครับเนาะ นะฮะ หรือรายละเอียดทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาคุยกับพี่แอนที่ร้านได้เลยนะครับ อ่า นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เด้อ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมจะโม้ไปกันเดี๋ยวเออจะให้ดูไฟหลัง เดี๋ยวผมลองไปดูดิ กุญแจรีโมทนี่นะฮะ อ่า สวยงามนะครับ โอเคนะ มันจะเข้าออกยากออกยากหน่อย เดี๋ยวผมลองไปดูไฟท้ายหน่อย รุ่นนี้ไฟสวยดีนะฮะ โมโม โมใหญ่เลย <laughs> ขำตัวเองนะฮะ เอามันต้องเหยียบเบรกเออนี่ไงนี่ไงออกละ ไม่ได้ต้อง นี่เห็นไหมสวยไหม มันเป็นไฟเหมือนรังผึ้งอะเนาะ นะฮะ เนี่ย นะฮะ อ่ามันจะสวย สวยประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ป้ายไม่เกี่ยวพี่ไปลงท่อจบ ท่อเหมือนคันนี้นะพี่รีดผมอ่านถูกนะพี่รีด <laughs> เรื่องชื่อเนี่ยผมกลัวอ่านผิดนะ ยิ่ง ไม่ไม่ผิดก็เกินไม่เกินก็มั่วโอ้โห อี เอ็กซ์ คันนั้นโคตรสวยเลย นี่ผมซูมให้ นี่เห็นไหมสวยไหม ภาพมันไม่ชัดเนาะมันไกลอะ่ะ แต่เห็นแล้วมันสวยอะนะฮะต้องบอกว่า คันนี้พี่รีดจองแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะจะหลุดจองหรือไม่นะครับถ้าหลุดจองผมก็จะ ตัดชื่อออกนะครับจากรถติดจอง ก็เปลี่ยนเป็นออกนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ โอ้สวยอะเยสคันนั้นอะนู่นอะ นะอ้าวอย่างที่บอกไปนะ ก็รับซื้อรัวๆนะใครอยากขายถ่ายรูปหลายๆมุมเลขไมล์นะสำเนา ส่งมาพาเอ่อส่งมาทางไลน์นะครับชื่อเล่นเบอร์โทรไว้ติดต่อกลับนะเช็คราคาได้ยังไงเดี๋ยวผมให้พี่แอนติดต่อกลับไปนะครับเนาะ นี่ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ อย่าลืมดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ นี่ฮะ ล้อแม็กไม่มีรอยเลยยางใหม่สี่เส้นจบนะครับ อ่ะใครสนใจไงก็ ร้านอยู่ลำลูกกาเลยถนนซอยเอ่อลำลูกกาซอยเก้ามาซ้ายมือชื่อเต็นท์ทาวิทนะครับเบอร์ศูนย์แปดห้าสองสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะรายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปรีวิวแคมรี่กันต่อนะกดติดตามไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ